เอาล่ะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาขุด bedrock กันแล้วก็จะไปจัดการมังกรนั่นเองนะฮะทุกคนมาพร้อมไหม
อุ้ย ขุดได้จริงหรือเปล่า bedrock อะโม้มันอะ
bedrock ขุดได้ไม่เชื่อใช่ไหมมาลองดูกันดีกว่า
โอ้โห มาเลยเนี่ยหาต้นไม้ก่อนเลยอย่างแรกนะทุกคน
ไปเราไป ทำอุปกรณ์ก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าการขุด bedrock เนี่ยเราจะต้องลงไปในถ้ำนะเพื่อที่จะไปทำอุปกรณ์นั่นเองนะฮะ
bedrock ต้องใช้อุปกรณ์ใช่ไหมก็ต้อง
แล้วก็ bedrock เนี่ยเราสามารถเอาไปทำอุปกรณ์อย่างอื่นได้ด้วยนะทุกคนนี่มันทำได้เยอะเลยนะค้รับเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าว่าสามารถทำอะไรได้บ้างทำไมผมถึงจะจัดการมังกรได้นะฮะ
เอ ย ขุดไม้กันก่อนนะทุกคนแล้วก็ต้องไปทำอะไรดีไปหาอุปกรณ์ไหมหาหินไหมเดียว
เราต้องลงไปในถ้ำนะครับทุกคนหลังจากที่เราจะหาอุปกรณ์จากไม้ได้แล้วนะฮะไปทำโต๊ะคราฟก่อนเลย
เฮ้ยและเดี๋ยวนะมีคำถามแล้วเราจะ craft เราจะขุด bedrock ยังไงเนี่ยมีคำถามงงมาก
เราต้องทำอุปกรณ์โดยการที่เราจะต้องใช้ deepslate นะฮะทุกคนนะ
deepslate
ใช่รู้จักไหม deepslate อะหินที่อยู่ในถ้ำลึกๆอะ
ไอหินที่มัน อยู่ลึก อ๋อ deepslate จะทำเป็นที่ขุดไอ้ bedrock ได้จริงเหรอ
ใช่ได้แต่ว่าเราต้องทำเป็นในนี้ไปด้วยเตาเผาทำเตาเผาไปด้วย
ไหน
ทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะลงถ้ำไปหา deepslate กันก่อนนะฮะ
deepslate คืออะไรคืออะไร
มาเร็วมาเร็วมาเร็วไม่รู้ว่าทำตันหรือเปล่าแต่ว่าต้องหา
ไหน
deepslate ให้เจออุ้ยไม่ตันด้วย
คือเราต้องพยายามลงไปให้ลึกที่สุดนะใช่ไหม
ใช่พยายามลงไปลึกๆอ่ะมันก็จะเจอเป็นโว้ย
อ่า
creeper เกือบตายเกือบตาย
เฮ้ย ระวัง นี่เฮ้ยอุ้ย
โอ้มันยังลึกได้อีกเหรอเนี่ยเฮ้ยเจอ deepslate แล้ว
เฮ้ยจริงเหรอไหน
มา
มันหาง่ายขนาดนั้นเลยหรือไง
ก็นี่ไงมันแค่ลงไปลึกๆก็เจอแล้ว deepslate อ่ะ
อ๋อคือเราโชคดีที่เราเกิดตรงนี้ด้วยนะจริง
ใช่ใช่เราเกิดมาใกล้ถ้ำพอดีอ่ะเดี๋ยวเราเอา deepslate ไปสัก6อันนะฮะเอาไปแบ่งเพื่อนด้วยอ่ะโอเคไปขึ้นไปขึ้นไป
อ่ะแล้วมันมีแบบมีถ่านเอ้ยมีแบบมีดาบไหมดาบ bedrock มีไหมไม่มีใช่ไหม
มี
อ้าวแล้วเรา craft แล้วมันจะพอเหรอเอาไปหกเนี่ย
ไม่ก็เราเอา
หรือว่า
craft เป็น pickaxe ไง deepslate มันไม่ได้ craft ดาบมันเอาไป craft ที่ขุด pickaxe เว้ยไอ้ที่ขุด bedrock เว้ย
อ๋อแล้ว อ๋อแล้วก็เอาที่ขุด bedrock ไปขุด bedrock แล้วก็ทำชุด
แล้วก็ใช่ทำดาบไม่ใช่ทำชุดทำอุปกรณ์อื่นทำปืนได้ด้วยนะ
อ๋อทำดาบ มีปืนด้วย
ใช่มีปืนด้วยมา
ปา
เดี๋ยวผมไป craft นี่ที่ขุด pickaxe 1 2 3ปั๊บเรียบร้อยได้แล้วที่ขุด pickaxe ดูซะให้เต็มตานะเดี๋ยวถ้าให้จะให้ทุกคนดูให้เต็มตามากกว่านี้ก็คือตอนที่เราไปขุด
นี่ อันนี้นะ
bedrock นั่นเองนะฮะไปเดี๋ยวผมจะลองขุดลงไปลึกๆดูนะฮะ
นี่
pickaxe นี่น่าจะอยู่ประมาณ y ลบติดลบเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขุดกันเลยดีกว่าโอเคทุกคนตอนนี้การเผาอาหารของเราก็เรียบร้อยหมดแล้วเพราะฉะนั้น
นี่
bedrock ก็อยู่ไม่ไกลด้วยเพราะว่าเราเนี่ยลงมาลึกแล้วนะลบ46เนี่ยโอ้โห
-46น่าอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าไหน
ใช่ใช่ใช่เราลองโอ้โหตรงนี้ลาวางั้นเราก็ขุดเนี่ยแสดงว่าเจอลาวาเนี่ยใกล้ๆแล้ว
ใกล้ๆแล้วเดี๋ยวขุดเลยขุดไปเลยนี่
ขุดเลยขุดเลยแป๊บเดียวก็เจอนะฮะ bedrock เนี่ยไม่ไกลไม่ไกลอีกไม่ไกลเกินเอื้อมเพราะตอนนี้ y 59แล้ว นี่ไง
นี่ โอ้ยนี่ไงทุกคนอุ้ย
ว้าว bedrock แต่ว่านี่ไงแป๊บนึงหยุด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 ทุกคนครับ ทุกคนดูนะครับว่าเราสามารถขุด bedrock ได้จริงๆ
อุ้ยไหน
ไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหมล่ะขุด bedrock โอ้โหเป็นไงทุกคนบอกแล้วว่าเราสามารถขุด
อุ้ย แล้วขุดง่ายมาก
bedrock ได้ขุดง่ายด้วยนะฮะนี่
โอ้โหนี่ทุกคน
อ๋อการกด shift มันทำให้เราขุด bedrock ได้เร็วขึ้นโอ้ขุด
เหมือนได้เวทปะ
shift ขุด shift กด shift ขุดเร็วมากกด
อุ้ย
shift ขุดเร็วมาก
เร็วมาก
แต่ว่าระวังนะเพราะว่าถ้าเราขุดเพลินเกินเดี๋ยวเราตกลงไปข้างล่าง
อุ้ย นี่ไง
อะไรพูดถึงก็นี่ไงบอกแล้วว่าอย่าขุดเพลินเกินเดี๋ยวเราตกลงไปข้างล่างมาทุกคนเดี๋ยวเราจะขุด bedrock ไปเยอะเลยนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันก็ใช้ bedrock เยอะพอสมควรเลยนะเดี๋ยวเราจะมาลองทำไอ้นี่ดูเขาเรียกว่า
นี่ 40 อัน
pickaxe bedrock ที่เป็น pickaxe bedrock จริงๆอะนะอันนี้มันแค่ pickaxe แบบว่า bedrock miner ไม่ใช่ pickaxe bedrock เราต้องเอา bedrock 4อันเนี่ยมาทำเป็นล้อมรอบก่อน
อ๋อจะได้เป็น
มันก็จะได้เป็น
พริก ออฟ
bedrock gem นี่แร่ bedrock ครับทุกคนแล้วเราจะ
แล้วก็ทำ แล้วทำไงต่อ
เอาไป craft เป็น pickaxe ได้เลยนี่ bedrock pickaxe ได้แล้วเรียบร้อยนะฮะใช่แล้วเราก็มาขุด
นี่ทุกคนเราต้อง
bedrock ได้เลยแล้วก็มีพลังวิเศษด้วยนะกันดูนี่ดูนี่ดู
เบส
look at me look at me
ไหน
ถ้าเรากด shift แล้วก็ปั๊บ
โอ๊ย
ว้ายตกเลย
เฮ้ย เฮ้ย
game mode game mode เร็ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเด
โอ้ยทุกคนโอ้ยเกือบตายเมื่อ้กี้เกือบตาย
ว โอ ย เมื่อกี้เกือบตายใช้พลังพิเศษกันโอ้โหไหน
เพราะฉะนั้นไอ้ pickaxe นี่อย่ากด
อ่ะ
shift เชียวนะกด shift แล้วก็ตายแน่
อย่ากดชิป เดี๋ยวลองขุดก่อนโอ้ยอุ้ยโอ้ พอขุดมันจะแบบเป็น3คูณ3หรอ
ใช่ถ้าเราขุดจะเป็น3คูณ3แต่ถ้าเรากด shift มันจะไปเรื่อยเลยเมื่อกี้
ไหม
เราต้องขึ้นไปข้างบนก่อนเพราะว่าตอนนี้ไม่ปลอดภัยเลยฮะ
น่าจะไปหมดเลยนะ
น่าจะตายหมดเลยอะแล้วถ้าเราเงยหน้าแบบนี้แล้วเราโยนอะลองดิกด
คือมัน
shift ไง
ไหน อุ้ย
อู้โคตรเร็วโอ
เฮ้ย้ เฮ้ย
โอ้
อุ้ย
อุ้ย อ้าวอ้าวอ้าวอย่างนี้ก็สวยเลยโอ้โหทุกคน
โอ้โห โอ้ย ปา ไหน
ทุกคน
ไหน
โอ้ my gosh อย่างนี้เราก็หาเพชรได้ด้วยความรวดเร็วเลยดิ
โอ้โห มันโคตรโกง
นี่ไงเจอเพชรแล้วโอ้โกงมากแค่ pickaxe นั้นเนี่ย
โอ้โห
โอ้ทุกคนครับโอ้ my gosh เฮ้ยเพชรข้างบนกด shift ปั๊บเรียบร้อยเพชรตกลงมาให้โหไปกัน
โคตรง่ายโคตรสะดวก
เราไปหาชุดเพชรกันดีกว่าไหม
เออนี่หาไม่ยากเลยเนี่ยบอกเลย
ใช่ใช่หาไม่ยากเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอา bedrock ไปทำว้าย
เออเฮ้ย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 โอ้ยรีบไปห้ามกูชิปโอ้โห
ไอ้เหี้ยเกือบตาย
คือข้อเสียมีแค่ว่าห้ามลืมว่ากดชิปแล้วมันจะขุดนะ
เอาเพชรดีกว่าแล้วไปทำชุดเกราะเพชรนะครับผมเราจะได้ไปทำอุปกรณ์อื่นได้โดยที่เจ็บปวดน้อยลงนะโอเคครับทุกคนในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เพชรมาเป็นจำนวน46ก้อนแล้วโอ้ my god ได้เยอะมากจากการขุดแบบไม่นานนะแป๊บเดียวเองนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำชุดเกราะกันก่อนแต่ว่า
โอ้ย
ก่อนอื่นเลยเราน่าจะต้องเอานี่ไปก่อน เอาอุปกรณ์ไม่ใช่อุปกรณ์เอาหินที่อยู่ในตัวเนี่ยออกไปก่อนนะฮะมันเยอะเกินไปอ่ะทิ้ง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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์ออกไปมันเยอะมากนะฮะเดี๋ยวเราไม่มีพื้นที่ว่างนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ระวังข้างหลังโอ้จิ๊บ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 ปั๊บเดี๋ยวเราก็ได้ชุดเกราะแล้วโว้ยเดี๋ยวก็ได้ชุดเกราะแล้วโว้ย
อะไร นี้ นี้นี้ โอ้โหเพชร20ก้อนโยนในการเป็นของเล่นโอ้โห
<laughs> แล้วก็ตอนนี้ยังเหลือ bedrock อีกเยอะเลยนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปทำนี่กันดีกว่า bedrock gem นะฮะ
Bedrock gem ทำ bedrock gem นะแล้วก็
ได้ bedrock gem มา
ทำ
8 อันนะครับเดี๋ยวผมจะใช้4 อันเนี่ยไปทำเป็นคาถานั่นเองปั๊บนี่ได้คาถามาแล้วอยากรู้ไหมทำอะไรได้
แต่มันทำ ไหน ทำอะไรได้ไหนลองใช้ดู
นี่เดี๋ยวลองปั๊บไปข้างบนอย่างนี้ก่อนนะโว้ยน้ำ
เอ้า โชคดีจริง
โชคดีสุดๆเอาใหม่เอาใหม่เอาตรงนู้นโอ้ตรงนี้มันใหญ่ตรงนี้ทำใหญ่มาตามมาตามมาตามมาโว้ย
ๆเอาใหม่
skeleton ช่างมัน มาดิเฮ้ย
อุ้ย
นี่ไปเลย <laughs> กดที่ขวา
เอ้ย
กดที่ขวาไปเลยทุกคนตอนนี้เราได้สะพานที่ได้ทางเดินของเราเองแล้วนะ
เอ้ย ทางเดินพอทางเดิน bedrock
ใช่เราได้ทางเดิน bedrock นะครับทุกคนโอ้โหโอ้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 นี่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  แล้วเราก็สามารถฟาร์ม bedrock ได้จากตรงนี้เลยนะฮะตอนนี้
นี่ไงฟาร์มไปเลย
ใช่
อ๋อโอ้โห
โอ้ยระวังระวังระวังตกลงไปข้างล่าง
ต้อง
เดี๋ยวผมขอตัวไปขุด
ขุดเองเหมือนกัน
bedrock เพิ่มก่อนทุกคนตอนนี้ bedrock เหลือน้อยแล้วจะได้ไปทำอุปกรณ์อย่างอื่นกัน let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ขุด bedrock เสร็จเรียบร้อยแล้วได้มา2ชุดเลยนะฮะ
อ่าได้มา2ชุดเหลือๆเลยบอกเลยเหลือๆเอ้ย
เหลือเหลือนะฮะทุกคนอย่างต่อไปที่เราจะทำเนี่ยเราก็จะลองทำเป็นปืน bedrock นะรู้จักเปล่าปืน bedrock ครับได้ปืน bedrock มาดูพี่ไอ้น้อง
ไหนไหน
นี่เดี๋ยวผมจะลอง craft ปืน bedrock นะครับแต่ว่าปืน bedrock ต้องใช้ลีเวอร์นะอย่างต่อไปนะครับเราก็ต้องใช้ลีเวอร์วางไว้ตรงนี้ ขอทำเป็นไอ้นี่ก่อน bedrock gem นะฮะ bedrock gem นี่พอได้ bedrock gem มาแล้วนะครับก็วาง bedrock gem ไว้อย่างนี้2อันปั๊บแล้วก็อย่างนี้แล้วก็ bedrock วางเป็นอย่างนี้ปั๊บไม่ใช่วางผิดนี่มัน stick ต้องใช้นี่เรียบร้อยปืน bedrock ดู
อุ้ย
อันเบอเริ่มเลยอ่ะ
อยากได้
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรลงไป
เฮ้ย
นายทำอะไรลงไป
เฮ้ยเฮ้ยมา
มันจะยิง bedrock ออกไปเว้ยนี่เดี๋ยวลองยิงใส่ skeleton ปั๊บนี่อ้าวแต่มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แฮะ
ฮะ เหมือนอันนี้ป่ะ
ก็ยิงปืนอ่ะแต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะ
มันไม่รัวใช่ไหมมันแค่แบบปั้งเดียว
ใช่มันเป็นปืนใหญ่ใช่มันคือปืนใหญ่แต่แบบมันสองทีตายมันไม่แรงเท่าไหร่เลยนะแล้วก็ยิงอีกทีนึงมันก็จะตายอ้าว
ไม่ตาย
cooldown 2วิประมาณนี่ต้องยิง2ทีถึงตายทุกคนก็อันนี้เฉยๆนะอาวุธนี้สำหรับผมเฉยๆเฉยๆงั้นเดี๋ยวเราไปดูอาวุธอันถัดไปกันดีกว่าต่อไปนะครับทุกคนเราจะต้องใช้
อ่ะ เฉยเฉย เฉยเฉยเฉยๆไม่ได้
obsidian ด้วย
obsidian หาได้จากนี่เลยข้างล่าง
เพราะฉะนั้นเราจะต้อง กด shift ไปทีนึงแล้วก็เราจะได้ obsidian มา นี่
นี่
แต่ว่านะเราต้องอุดลาวาไปด้วยแล้วเราอ๋อแล้วก็
แล้วก็ต้องถือดาบในมือ อุ๊ยอุ๊ย
โยน pickaxe ไปอีกรอบปั๊บนี่
อ่าดี
นี่แล้วเราก็จะได้
เนี่ยได้แน่นอน
อันนี้มาละเขาเรียกว่าอะไร obsidian นะฮะเอามา4อันนะฮะ4อัน4อัน
ห้ามกด shift จำไว้ว่าห้ามกด shift จะใช้อะไรขุดใช้ miner เหรอ
ใช้ miner
เฮ้ย
อ้าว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 ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับพี่ขึ้นเลยครับพี่
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำ น้ำน้ำน้ำโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวเราลองใช้ obsidian ทั้ง4อันของเรานะครับแล้วก็ เอ้ยมันต้องใช้เป็นหินนี่หว่า cobblestone ไม่ใช่ cobblestone ใช้แต่ใช้เป็น stone เลยเดี๋ยวเราทำการเผาก่อนนะครับเผาหิน
ต้องเผาหิน
มาเราได้ stone ปกติแล้วเรามา craft กันเลยนะฮะเราต้องใช้bedrock gem เนี่ยทั้งหมด4อันนะครับ4อันปั๊บปึ๊บเราได้มาละ4อันแล้วก็วางงี้แล้วก็วาง stone ข้างในอันนึงแล้วก็วาง obsidian ปั๊บปั๊บทุกคนครับตอนนี้ผมได้อาวุธใหม่มาทุกคนดูคลิกขวา แล้วมันก็จะตูมโอ้โห
โอ้ย อุ๊ยอยากได้บ้างเนี่ยครับยังไงเดี๋ยวสอนหน่อยโอ้โหอยากได้
เอาหินวางไว้ตรงกลางหินแบบหินเรียบอ่ะใช่แล้วก็จะต้องเอา
ไหน เรียบ
obsidian วางไว้ที่มุมทั้ง4ด้านและที่เหลืออันที่เหลือก็จะเป็น bedrock gem ทุกคนดูซอมบี้ตัวนี้วิ่ง วิ่งปังอ้าวไม่ตายเหรอทำไมไม่ตายทำไมไม่ตายใช่นี
เอาหินมาไว้ตรงกลางใช่ไหม หินไว้ตรงก่ลางนี่เอาหินไว้ตรงกลาง
อาวุธนี้ก็ ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ ใช้ได้นะทุกคนแต่ว่าผมว่ามันต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้แน่ๆมาทุกคนเดี๋ยวเรามา craft อย่างต่อไปเลยนะฮะก็คือส้อมนั่นเอง
อ่านี่
แล้วก็ เรามาลอง craft ส้อมดูนะทุกคนนี่ส้อมทำอย่างนี้แล้วก็ stick ได้ส้อมมาแล้ว นี่ จะส้อม
ของเก่ายังไม่ได้เลยของใหม่มาอีกแล้ว <chuckles>
<laughs>
ของมีเยอะมาก
ส้อมอ่ะเราสามารถกินบล็อกได้เว้ยกินได้ทุกบล็อกเลยแล้วถ้ากินบล็อกแล้วอ่ะเราจะได้เป็นค่าเขาเรียกว่าอะไรวะค่า regeneration แล้วก็ absorption อะไรสักอย่างที่มันเป็นเกราะให้เราอย่างต่อไปจะทำดาบนะทุกคนดาบนี้แรงมากบอกเลย นี่
ไหนดับ
ดาบที่แรงที่สุดในเกม Minecraft นะครับผมอยากรู้ไหมแรงเท่าไหร่
เท่าไหร่
ดูซอมบี้ตัวนี้นะเว้ยถ้าเรากดที่ขวามันจะมีสถานะแบบนี้ออกมาเว้ย
ไหนแล้วสิ
แต่ว่าสถานะแบบนี้มันแค่
เฮ้ย
stun ศัตรูเว้ยแต่ว่าถ้าเราแบบว่าไปจัดการมันซึ่งหน้าบอกเลยว่าโคตรแรงแต่ว่าถ้าเราไปตีมันระยะใกล้เนี่ยก็22
นี่ทุกคนดู
damage ซึ่งมันแรงมากครับทุกคนดูทีเดียวปั๊บเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรมาก
นี่คนดูทีนี้ผมว่าเราก็สามารถไปฆ่ามังกรได้อย่างสบายใจแล้วใช่ไหมเดียว
ใช่แต่ว่ายังเหลืออีกอุปกรณ์ยังเหลืออุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งยังเหลือเป็นปืนอีกอันนึงซึ่งเราเนี่ยจะต้องใช้บล็อกเพชร1อันแล้วก็บล็อก
ปืนโหดไหม
redstone 1อันนะมีไหมมี redstone ไหมเราอะมาเรามา craft บล็อกเพชร2อันกันลึบเรียบร้อยโอเคแล้วก็อย่างต่อไปที่เราต้องทำนะครับก็คือทำเป็นรีเวอร์นะฮะมาทุกคนเราจะต้องใช้
โอ้โห ได้ทุก
redstone 2บล็อกบล็อกเพชร2บล็อกอย่างนี้แล้วก็ปั๊บ
อืม
อ่าฮะมีดาบเพชรไหมดาบเพชรหายไปหรือยังเอามาเอาดาบเพชรมา
เหลือแค่เนี้ย ดาบเพชรนี่ไป
มันต้องใช้ lever ด้วยนะทุกคนเมื่อกี้ลืม craft มาเรามา craft lever ดีกว่านี่เราต้องใช้อย่างนี้แล้วก็
ไหน
lever 2อันตรงนี้แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรวะ นี่ไงตรงนี้ปั๊บ redstone block บล็อก diamond แล้วก็ดาบเพชรตรงกลางนี่แล้วก็ ทำอีกอันหนึงแล้วก็ดาบเพชรตรงกลางนี่เอาไปนี่เขาเรียกว่า
อะไรเนี่ย
concentrate quantum bedrock เขาเรียกว่าอะไรชาร์จนะครับชาร์จเพื่อที่จะจัดการ
เอาไปได้
monster อะไรสักอย่างมันจัดการ monster ระยะไกลเอาง่ายๆระยะไกลมากชาร์จกดคลิกขวารอบหนึ่งแล้วมันก็จะยิงไปปุ้ง ก็ใช้ได้ละมั้งตอนนี้เราก็มีอุปกรณ์ครบทุกอย่างแล้วนะทุกคนผมว่าเราน่าจะเหมาะกับการไปจัดการมังกรแล้วนะแล้วก็ไปจัดการมังกรเลย
เดี๋ยว อะไรเจอกันทุกคน
let's go ทุกคนครับตอนนี้ผมได้ของเล่นใหม่ผมเพิ่งรู้มันทำอย่างนี้ได้ทุกคนเห็นของ OP ที่มันอยู่ตรงนี้ไหม
ปั๊บนี
เรากดชิปปั๊บนี่
่
เราได้ของดีเต็มเลยโอ้
โคตร
my gosh
คือของเนี้ย ดูเหมือนมั่วๆแต่ถ้าเราไปปุ๊บไปเก็บใช่ไหมทุกคนเก็บปุ๊บนี่โอ้โห
ไหนมันค่าสถานะเท่าไหร่โอ้โห
โอ้โห
ค่าสถานะโคตรดี ค่าสถานะดีสุด
Protection IV
สุดยอดมาก pickaxe ก็โอ้โห pickaxe เจ๋งมากครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้เรามีอุปกรณ์ bedrock แล้วไงเราไม่ต้องใช้แล้วใช่อุปกรณ์เพชรมันโหดเพราะฉะนั้นเราเก็บของเพชรแล้วเราก็ไปจัดการมังกรกันครับเจอกันใน
นี่ไง เปลี่ยนดีกว่า
The End ตอนนี้เราก็ถึง The End ไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ
ถึงแล้วนี้อุ้ย
เอาก็มีนี่อยู่จะไปใช้อะไรโอ้กระจอกนี่ทุกคน
อ๋อ เออ วันนี้ ไปเลยเนี่ย
มาเราขึ้นไปจัดการไอ้นู่นของมังกรกันนะฮะทุกคน
ขึ้นด้วยทางเดินของพระเจ้านี่ไง
ใช่ขึ้นด้วยทางเดินของพระเจ้านี่เราวนขึ้นมาอย่างนี้เลย
โอ้
โอ้โห
ดี
คือแบบมังกรร้องแล้วตอนนี้มังกรร้องแล้ว
คือมังกรดูกากเลยนะทุกคนตอนเนี้ยบอกเลย
ใช่แล้วเราก็ใช้เขาเรียกว่าอะไรดาบนะฮะปั้งอย่างนี้ไป
โอ้ อะไร นี่โอ้โห
เฮ้ยว่าแต่ดาบนี้มันจัดการมังกรแรงปะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเลือดมังกรลดรัวเลยอุ้ยแป๊บเดียวทุกคนเราจัดการมังกรได้แค่แป๊บเดียว
อยากรู้ อุ้ย อุ้ยไหน ทุกคน
แล้วถ้าเราใช้ปืนนี้ยิงมังกรล่ะ
เราจะตายเลยไหมเนี่ย
นั่นดิ ไหนยิง เปี้ยงไงโอ้ เกือบตาย
โอ้โห
โอ้โหมังกรชิวแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวผมใช้ส้อมเนี่ยกิน bedrock เอ้ยเดี๋ยวผมใช้ส้อมกิน
โอ้โห
obsidian ก่อนนะทุกคนแล้วก็ใช้ดาบยิงปิ้ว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 ตาย
ตายด
เฮ้ยกัน
ิ
ดูนี่ก่อนเราสามารถจัดการมังกรได้โดยที่ไอ้ที่ฮิวมังกรยังอยู่คริสตัลยังพังไม่หมดเลย
อะไร ใช่คือคริสตัลมันยิงเอ้ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยคิดว่าตัวเองโหดมาจากไหนมาจัดการพวกเราเนี่ยฮะไอ Enderman กระจอกเอ้ยโอ้ผมบอกเลยว่าสุดยอดมากทุกคนนะ
ตีไม่เข้า โอ้โห
แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Deltarket แล้วก็ช่อง X กัน Z Alone ด้วยนะครับงั้นวันนี้พวกผมเนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันครับผม
ไปเล่นอุปกรณ์ Bedrock ต่อแล้วบ๊ายบาย